สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวนุกกะสิอยู่ในมืดแหน่เนาะพี่น้อง ก็ได้มาพบมาพ้อกับสาวนุกคือเก่าเนาะ ที่ช่องสาวนุกสาวลาว มื้อนี้สาวนุกกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปยามเบ็ดกบเนาะ ที่สาวนุกใส่ไว้หั้นแหละพี่น้อง ไปรอลุ้นกันเลยเนาะว่า กบสิกินเบ็ดสาวนุกหรือบ่เนาะพี่น้อง ไปกัน เสียงเขียดตะแอกฮ้องพี่น้อง สาวนุกกะสิอยู่สีมืดๆแหน่เนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวนุกกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปยามเบ็ดเนาะ สาวนุกกะบ่ฮู้ว่ามันสิถืกหรือบ่เนาะพี่น้อง กะเป็นครั้งแรกของสาวนุกเนาะ กะไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้อง ว่าเบ็ดสาวนุกสิหมานส่ำใดเด้ แบบนี้แหละพี่น้อง วิถีบ้านเฮามันกะสิแบบนี้แหละเนาะ สาวนุกกะบ่ได้ใส่ไกลดอกพี่น้อง เบ็ดกะสาวนุกใส่อยู่ในนาโคกของสาวนุกนั่นแหละเนาะ แล้วกะแถวๆนานี่แหละพี่น้อง เพราะว่าไปไกลสาวนุกกะบ่กล้าไปเนาะ เพราะว่าสาวนุกกะไปผู้เดียวเนาะ ไปเยืองเบ็ดผู้เดียวพี่น้อง พู้นแหละ กะสิตามทางไปพี่น้อง กะสภาพกะสิมืดแหน่แหละพี่น้อง จั่งใดสาวนุกกะขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ เพราะว่ามันมืดพี่น้อง เพราะว่าเฮากลางคืนบ่มีไฟเนาะพี่น้อง กะสิได้ยินแต่เสียงสาวนุกนี่แหละเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาไปฮอดบ่อนใส่เบ็ดพู้นแหละพี่น้อง สาวนุกสิถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าเบ็ดสาวนุกหมานบ่ พี่น้อง ตอนนี้สาวนุกกะมาฮอดเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง หมานพี่น้อง หมาน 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 หมานแล้ว หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้วพี่น้อง ถืกแล้วพี่น้อง ถืกแล้วได้หนึ่งโต แน่ โตนี้บ่ถืกซ้ำพี่น้อง ขี้เดือนยังคือเก่าเนาะพี่น้อง หลังนี่ แล้วสาวนุกกะสิพามาเบิ่งโตนี้เนาะ โตนี้สิถืกบ่ ทางใดนะ กลางคืนกะอยากหลงเลยได้พี่น้องเอ้ย สาวนุกกะอยากหลงเลย ไม่ใช่เลย สาวนุกหลงหม่องเลยพี่น้อง หลงบ่อนเบ็ดอยู่แล้ว ก็หลังนี่สิถืกอยู่บ่พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเนาะ แต้ว บ่ถืกซ้ำ กินแห้ว ไปยามอีกหลังใหม่พี่น้อง ก็พี่น้อง โตนี้กะบ่ถืกพี่น้องเอ้ย สาวนุกบ่หมานเลยเนาะ หลังนี้กะบ่ถืกพี่น้อง บ่ถืกเลย สาวนุกสิพาเบิ่งตั๊กแตนเนาะ มีบ่ตั๊กแตนแถวกอไผ่นี่ แตนกอไผ่มีบ่ บ่มีตกแตนเลยพี่น้อง ก็น้ำปลาดงก็หลายๆพี่น้อง ขูดสนุกเบิดเลย พี่น้องจมจม สนุก นี่พี่น้อง สนุกได้อีกแล้วตัวหนึ่ง ถึกแล้ว นี่ นี่ เต้นโดดโดด โอ้ สนุกปลดเอาก็เด้อ โอ้พี่น้องเอ้ย หกอะไร มีแต่หนามพี่น้อง สนุกกะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลุดแล้วผู้ ฮอยยันขี้ดิน หล่อนตัวนี้ผู้ ฮอยตีนไปแล้ว เออ ตัวนี้ถืกยังพี่น้องอันนี้ โอ้ เต้นกะปูอันนี้ กะปูนะพี่น้อง กะปูสนุกกะสิเอาเด้อ ผู้ ป้า มันหนีบกินขี้เดือนหมู่ สนุกเบิดแล้ว โอ้ สนุกกะสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นมาเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง หลายได้อพี่น้อง 75 อันเนาะ 75 ลางเบ็ดสนุก มีแต่ป่าไม้ป่าตอกได้นี่ อีแม่ก็ถ่าสนุกอยู่นาพุ้นเนาะพี่น้อง อยู่เถียงพุ้นแหละ อีแม่กับอีพ่อเพิ่นถ่าสนุกมาเยืองเบ็ดเนาะ เพิ่นถ่าสนุกอยู่เถียงพุ้นแหละพี่น้อง ฝนก็หยิบแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้ว เจ้าก็สิหำสนุกเนาะ เปียกเลย แน่ ลางนี่ก็บ่หมานพี่น้อง บ่ถืกจ้อย บ่หมานเลยพี่น้องเอ้ย แต่ก็พอได้ป่นดอกเนาะพี่น้อง ก็พอได้ป่นเช้าอยู่ สนุกก็ได้ ก็สิมืดๆ เด้อพี่น้อง กลางคืนเนาะ มันบ่เห็นหุ่ง สนุกกะจัดตามคำขอเนาะ FC เพิ่นขอมา หลังนี่ก็บ่มีพี่น้อง มาสนุกใส่เบ็ดกบให้ผมเบิ่งหน่อยเด้อครับ สนุกกะจัดไปตามคำขอเลยเด้อพี่น้อง จัดไปตามคำขอของ FC เนาะ สนุกกะใส่เบ็ดกบ แต่ก็พอได้ป่นอยู่ดอกพี่น้อง มาเบิ่งตั๊กแตนก่อนพี่น้อง สิมีอยู่บ่ ฝนก็ยิบยิบยิบแล้ว ฝนตกแล้ว ตกหำสนุก นี่พี่น้องตั๊กแตน มันยังขวางหน้าสนุกเอาเบิดพี่น้อง ซื้อว่าแนวกิน มื้อนี้มาหากินเองเด้อมื้อนี้ มาหากินเองเลยมื้อนี้ บินไปเลยพี่น้อง ตาสนุกก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ บ่อยากเห็นหุ่งพี่น้อง ฝนตกเลยพี่น้อง สนุกยามเบ็ดยังบ่ทันได้ทั่วซ้ำเนาะ ฝนสิตกหำแล้วบ่ ก็น้ำก็หลายหลาย ขูดแข้งเบิดเลย แม่กับอีพ่อเพิ่นก็ถ่าสนุกอยู่เทิงเถียง มื้อนี้สนุกพาออกล่ากลางคืนเนาะพี่น้อง สนุกก็เคยใส่ตั้งแต่ตอนสนุกยังน้อยพู้นเลยเนาะ ยังพี่น้องเต้น โอ้ เขียดน้อย เขียดคำน้อยเต้น สนุกก็ใส่แต่สนุกยังน้อยพู้นเลยเนาะ เบ็ดกบ สนุกก็หาก็สิกลับมาใส่อีกรอบ หลังนี่ก็บ่ถืกเลย บ่หมานซ้ำ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็สิให้เขาอีพ่อออกมายามเนาะพี่น้อง สิให้อีพ่อออกมายามมื้ออื่นเช้าก็ได้ สนุกกะคือสิบ่ได้มายามเนาะตอนเช้า เพราะว่าสนุกไปเวียกเนาะ เขาสนุก ยุงกิน ตัวนี้ก็บ่หมานเลย ขี้เดือนคือบ่เห็นวะ ขี้เดือนหล่อนบ่ เออ เด้ ยังอยู่ พี่น้อง กบสาวนุก ได้สามโตพี่น้อง ได้สามโต ตั๊กแตนสาวนุกก็เอาเนาะ เอาเบิดเลย สาวนุกกะขึ้นมาฮอดเถียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ได้กบสามโต โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวนุกกะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คันมักกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแฮงเชียร์แฮงใจให้สาวนุกสาวลาวเนาะพี่น้อง สาวนุกกะไปยามเบ็ดกะบ่หมานปานใดเนาะพี่น้อง กะได้กบสามโตแล้วกะได้ตั๊กแตนแหน่เนาะพี่น้อง กะอีหยังขวางหน้าสาวนุกกะเอาเบิดหั้นแหละพี่น้อง จังใดกะอย่าลืมให้กำลังใจสาวนุกเด้อพี่น้อง มื้ออื่นเช้ากะสิให้อีพ่อเพิ่นมายามเนาะพี่น้อง กะคือสิถืกอีกอยู่ดอกพี่น้อง ไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดี